ไข่เจียวแหนม ฟูนุ่มเด้งเด้ง ไม่อมน้ำมันไปดูกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอ วิธีการทำไข่เจียวแหนม ฟูนุ่มเด้งเด้งไม่อมน้ำมันจะมีวิธีทำไง ติดตามได้เลยครับ กิ้วกิ้ว และก็มาที่ส่วนประกอบไข่ไก่จ้า แหนมนะจ๊ะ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  ผงปรุงรสจ้า น้ำตาลนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ผักชีซอยจ้า เราจะนำแหนมมาบี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะจ๊ะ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 นี่นะฮะ นำไข่ลงมาตีเลยจ้านี่นะฮะดุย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 เลยนะจ๊ะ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  ใส่แหนมลงไปเลยจ้านี่นะจุ๊บจุ๊บจับจับเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะจ๊ะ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 นี่นะใส่ลงไปเลยตามด้วยน้ำตาลนะเล็กน้อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไม่ต้องมากนะจ๊ะนะจ๊ะ สูตรนี้เราจะใส่เครื่องปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะว่าในตัวของแหนมเนี่ยมันมีความเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว เพราะเราต้องการให้รสชาติของแหนมและไข่โดดเด่นออกมานะจ๊ะนะจ๊ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟขนาดปานกลางใส่น้ำมันพอสมควรขนาดนี้นะฮะแล้วไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใส่ส่วนผสมของไข่ลงไปเลยจ้านี่นะ วิธีนี้จะทำให้ไข่ของเราเวลาทอดออกมาแล้วจะไม่อมน้ำมันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะก็เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยจ้า นี่นะ พอไข่เริ่มโดนความร้อนเนี่ยมันจะฟูขึ้นฟูขึ้นทางด้านริมๆก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะ นี่นะฮะไข่ของเราจะฟูขึ้นนะฮะฟูขึ้นนะครับทางด้านริม เสร็จแล้วเราก็กลับข้างได้เลยจ้านี่นะจุ๊บจุ๊บจับจับกลิ่นหอมเตะจมูกป้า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 เลยนะจ๊ะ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  พอกลับไข่แล้วเราก็เร่งไฟขึ้นมาสูงสุดเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ฮะก็จะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยเซ็ตตัวกับไข่ก็จะทำให้ไข่ไม่อมน้ำมันนั่นเองจ้า และรีบนำไข่ขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยจ้าก็จะทำให้ไข่ของเราไม่อมน้ำมันนั่นเองนะฮะก็เป็นเทคนิคดีๆจ้า จะเห็นว่าปริมาณน้ำมันยังอยู่เกือบเท่าเดิมเลยจ้า และเขาบอกว่าการทอดไข่เจียวให้อร่อยเนี่ยจะต้องให้ไข่เจียวเนี่ยหนากว่าปกติเล็กน้อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะทำให้ไข่เจียวของเราอร่อยน่ารับประทานโรยด้วยผักชีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า ไข่เจียวแหนม ฟูนุ่มเด้งเด้ง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่นชา